ความปลอมนั้นมีอยู่มาก ในใจของเรา แต่ละท่านละท่าน รวมทั้งผู้แสดงอยู่ณบัดนี้ด้วย ซึ่งเคยเป็นมาและเคยทราบเรื่องของตัวโดยลำดับเนื่องจากการอบรม หรือสำรวจศึกษา ภาวะแห่งความเป็นของจิตเสมอมา จึงพอทราบได้บ้างว่าสิ่งใดปลอมสิ่งใดจริง ส่วนมากมีแต่ของปลอมๆทั้งนั้น ปรุงแต่ง เรื่องราวให้เราหลงไปตามโดยไม่รู้สึกตัวเลยว่าสิ่งนั้นเป็น ของจอมปลอมแต่เข้าใจว่าเป็นเรื่องของตัวล้วนๆจึง เชื่อตาม โดยไม่มีปฏิกิริยาอะไรเป็นเครื่องต้านทาน หรือพิสูจน์ความคิดประเภทนั้นๆบ้างเลย เรานั่งภาวนา ในขณะ3 วินาทีแรกนี้รู้สึกจะจริง เราจะกำหนดพุทโธพุทโธก็รู้สึกว่าเป็นพุทโธจริงๆในระยะ3 วินาทีแรก พอ4 วินาที5 วินาทีหลังไปจนกระทั่งถึง1 วินาที เรื่อยๆไปแล้วรู้สึก ของปลอมทั้งหลายจะค่อย หลั่งไหลออกมาเรื่อยๆค่อย ออกลูกออกเต้าออกหลานออกเหลนออกมาเรื่อยๆมีแต่ของปลอม คำว่าพุทโธเลยไม่ทราบหายไปไหน เหลือแต่เรื่องอารมณ์ที่เคยคิดเคยปรุงเคยหลอกลวงตนเองมานั่นแหละ เป็นเครื่องฉุดลากเราไปโดยไม่รู้สึกตัวแล้วคล้อยตามไปด้วยเพลินตามเข้าไปด้วยนะ เพลินอย่างสดๆร้อนๆเพลินด้วยของปลอมนั่น พุทโธก็หาย อานาปานสติก็เงียบทั้งๆที่หายใจอยู่แต่ก็เงียบ เงียบในความจดจ่อเงียบ ในทาง กำหนด เจาะจงในความตั้งใจในความมีสติสตัง เลยหายเงียบไปตามๆกัน นี่พอระลึกขึ้นมาได้นี่เรานั่งภาวนามาก็นานพอสมควร ไม่เห็นปรากฏผลอย่างไรเกิดขึ้นบ้างเลย มันเป็นเพราะเหตุไร ความคิดขึ้นมาเช่นนี้รู้สึกว่า จะถูกต้อง แต่แล้วกลับผิดไปอีก คือที่คิดกลับขึ้นมาอย่างนี้นั้นเหมือนกับว่าจะเห็นโทษของตัว ในนี้เราก็ภาวนามานานพอสมควรและทำไมจึงไม่ได้ผล แม้จะยังไม่ได้คิดถึงเรื่องว่าก็เราไม่ได้ภาวนาเพื่อได้ผลอย่างนี้นี่นะ เราได้ภาวนาได้ผลเรื่องแบบอะไรไม่ทราบต่างหากนี่ถึงยังไม่ได้คิดอย่างนั้นก็ตาม แต่เป็นความสะดุดใจว่า น่าจะได้สติ ในขั้นแล้ว กลับไม่เป็นอย่างนั้นอีก นี่เรานั่งภาวนามานานแล้วทำไมไม่เห็นได้เรื่อง ที่คราวที่สองนี่ขึ้นใหม่นะ พักหน่อยนี่พักหน่อยเถอะว่า พักหน่อยแล้วก็ตื่นมาก็เอามันเอาใหญ่ในคราวนี้ว่า แล้วหลับมันไม่สักหน่อยนี่นะมันไม่ได้คู่พอหลับแล้วไปใหญ่เลยจนกระทั่ง ตะวันโผล่ขึ้นฟ้าตื่นขึ้นมาโอ้แล้วกัน เมื่อคืนนี้หลับใหญ่เอาวันหลังเอาอีก มันก็โกหกไปเรื่อยวันหลังก็เท่าเดิม3 วินาทีแรกก็ดี4 วินาทีหลังก็ ค่อยเลวไปเร็วไปเล่นเหลวไปเรื่อยๆนี่คือพวกจอมปลอม แล้วนอกจากนั้นมาทำลายตัวเอง นี่เราภาวนามาเป็นเวลานานแล้วก็ไม่เห็นได้ ความดีความดีอะไรเราจะภาวนาไปหาอะไร เราเป็นคนอาภัพวาสนามีบุญน้อยวาสนาน้อยไม่สมควรจะอาจจะทำของพระพุทธเจ้าแหละว่า ทำไปก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรเสียเวลาไปเปล่าๆหยุดจะดีกว่า แล้วเราไม่ได้คำนึงเลยว่าหยุดไปนั้นอาจจะดีกว่าจริงๆหรือ แล้วการหยุดไปนั้นดีจริงๆหรือแล้วหยุดไปจะดีกว่าจริงๆหรือ ถ้าเราย้อนคิดอีกมันจะดียังไงหยุด ตั้งแต่ทำอยู่ยังไม่เห็นได้เรื่องแล้วหยุดไปแล้วมันจะได้เรื่องมาจากไหนเนี่ย นี่อย่างว่ามันต้มเราเรื่อยๆนะอารมณ์ เราพูดต้องมีข้างในข้างนอก มีจริงนอกจริงใน ปลอมนอกปลอมในปลอมอะไรก็ตาม สำคัญที่ปลอมในตัวเอง หลอกตัวเองนี่เป็นสิ่งสำคัญมากควรได้พินิจพิจารณากัน พวกเราทุกๆท่านโดนต้มโดนตุ๋นมาพอแล้วโดนหลอกลวงมาพอแล้วหัวใจเจ้าของหลอกลวงเจ้าของนั่นแหละ ดูไม่ทราบ ว่าเจ้าของหลอกลวงเจ้าของ เพียงยกขึ้นมาเล็กน้อยนี้ก็พอจะทราบได้ว่าถูก ฝ่ายต่ำหลอกลวงเราไปมากน้อยเพียงไร ถ้าเราอยากจะทราบ 3-4 วินาทีแรกมันดี 3-4 วินาทีหลังไม่ดีตั้งสติเข้าอีกขยับเข้าไปอีกเรื่อยๆต่อมามันก็ทราบ ขณะที่ จะแสดงอะไรออกมาเป็นฝ่ายไม่ดีซึ่งผิดกับเจตนาของเราแล้วเราจะเริ่มทราบเริ่มทราบเริ่มตั้งจิตใหม่ตั้งสติใหม่ทราบเข้าไปเรื่อยๆ ต่อไปก็ทราบเรื่อยๆนั่น เราจึงจะทราบความเหลวไหลของจิตและทราบความไม่เป็นผลของจิตตามความต้องการของเราก็ไม่เป็นผลเพราะเหตุนี้เองนะ เราก็ทราบ พอได้ตั้งใจกันเอาจริงเอาจังอย่างนั้น ไอ้พวกปลอมมันก็ยอมเหมือนกันนะ คือพวกนี้คอยพยายามเอาตอนเราเผลอ ถ้าเราตั้งหน้าตั้งท่าตั้งทางนี่เขาก็หมอบ แต่คำว่าหมอบนั้นอย่าเข้าใจว่าเขาหมอบนอนเหมือนเรานะ เขาหมอบจ้อง พอเห็นจะได้ท่าได้ทีทีไรเขาปั๊บทันที เร็วยิ่งกว่าแมวตะครุบหนูไปอีก ตะครุบเรานี่แหละ แล้วหายแล้วก็เขาเงียบเลย เขาคอยเอาบัตรเวลาเอาบทเวลาเราเผลอ ถ้าเราไม่เผลอเขาก็ไม่เอา ทีนี้พอเราตั้งใจไปอีกสักพักหนึ่งพอเราไม่เผลอเราก็ได้ใจแล้วว่าเราไม่เผลอตอนที่เราได้ใจว่าเราไม่เผลอนั่นแหละเป็นเวลาที่เราจะเผลอและเป็นเวลาที่เขาจะได้ใจเขานาน เนี่ยถูกต้องมันอยู่เรื่อยๆอย่างนี้ คงจะมีด้วยกันทุกรายไม่ว่าแต่อาจารย์ผู้แสดงอยู่เวลานี้ซึ่งเคยเป็นมาแล้ว มันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้น จึงต้องหาวิธีการ หาสถานที่สำคัญสำคัญเพื่อดัดสันดานเจ้าของ ช่วยทำความเพียรอีกหลายด้านหลายทางดังที่เคยเขียนไว้แล้วในประวัติท่านอาจารย์มั่น หรือใน ปฏิปทาพระกรรมฐานสายท่านอาจารย์มั่นหรือในอะไรเรียกว่า เพราะธรรมะ อย่างธรรมะป่า แต่พระไม่เหมือนฆราวาส ไปอยู่ที่ไหนก็สะดวกสบายสถานที่ที่จะบำเพ็ญก็สะดวกสบาย เพราะมีหน้าที่อันเดียวมันเข้าไปอยู่ตามป่าตามเขาสถานที่น่ากลัวเพราะสถานที่อย่างนั้นมีจริงๆเรื่องสัตว์ร้ายต่างๆนะมี เสือพวกหมีงูเป็นต้น เวลาไปอยู่ในสถานที่เช่นนั้นความรู้สึกของเราจะเปลี่ยนแปลง เช่นความขี้เกียจ ในการประกอบความเพียรนี้ก็ถอยลงไปโดยลำดับความขี้เกียจมีน้อยพอเข้าไปถึง ตาจนจริงๆความขี้เกียจหายไปหมดไม่ทราบมันหายไปไหน ยังเหลือแต่ความจนกรอบจนมุมนั่นแหละเวลาจนกรอบจนมุมสติมาเองทีเดียว ตั้งหน้าตั้งตาบำเพ็ญความภาคเพียรนี้เหงื่อแตกโชกไปหมดทั้งล่างทั้งที่หนาวหนาวนี่ เหงื่อมาจากไหนเพราะเหงื่อความกลัวตายนะบังคับให้เหงื่อมันแตกออกมา ตอนนั้นสติดี แล้วดีไม่ดี เสือก็หึ่มก็หึ่มอยู่ข้างๆทางจงกรมด้วยซ้ำนี่เคยโดนมาแล้วนี่ไม่ใช่มาคุยเฉยๆนะ เคยโดนมาไม่รู้กี่ครั้งแล้ว เสือก็หึ่มก็หึ่มอยู่ข้างๆที่อยู่ เสือไม่ใช่เสือธรรมดาซะด้วยเสือใหญ่เสือโคร่ง ปรากฏว่าไอ้ ผมบนศีรษะนี่มันปลิวขึ้นบนเมฆไปหมด ไม่ทราบมันเป็นยังไงมันตั้งไปหมด แต่จิตไม่ยอมถอย หมุนตัวลงไปนี่จะเป็นจะตายเราเวลานี้เราได้มอบกับพระพุทธเจ้าแล้วมีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เท่านั้นที่จะ รักษาชีวิตจิตใจของเราไว้ได้หากว่า ถึงกาลจริงๆแล้วจิตของเราก็ไม่เผลอเราได้มอบไว้กับพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ทุกประการแล้วจะไปเวลาใดเราก็พร้อมแล้วที่จะไปอยู่ก็ขอให้มีสติสตังอย่าให้เสียท่าเสียทีเลย อะไรจะมาเอาไปจริงก็มาเถอะแต่เราจะไม่ปล่อยวางเรื่องพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์จิตมอบเลย พอจิตมอบกับพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์แล้วหมดอะไร ถึงอะไรตายอยากในชีวิตจิตใจความรักความสงวนในร่างกายนี้หมดไปเลย เหลือแต่จิตที่มันแน่วต่ออัตธรรมความกลัวหายหมดในขณะนั้นแหละ พอความกลัวหายหมดจิตมันดิ่งแล้วมันนะจิตดิ่งลงแล้ว เป็นพลังเต็มที่แล้วความกลัวหายหมด หลังจากนั้นแล้ว ไม่ว่าแต่เสือจะ ร้องกระหึ่มกระหึ่มเพียงเท่านั้น ขอให้เสือเดินมาเถอะ เดินมาตรงหน้าเรา เราสามารถจะเดินเข้าไปลูบคลำหลังเสือได้อย่างสบายด้วยความเมตตาสงสารด้วยความเป็นอันเดียวกัน ด้วยความสนิทสนมกันว่าเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน ในความรู้สึกนั้นไม่ได้คิดแม้นิดหนึ่งว่าเสือ นั้นเป็นอันตราย และจะทำอันตรายแก่ตนได้ในขณะที่เขาไปลูบคลำหลังเขาอย่างนี้เป็นต้น ไม่เคยคิดนี้แต่จะเป็นความสนิทสนมดังที่ใจคาดหมายไว้หรือใจแน่ใจไว้เท่านั้น ความกลัวนั้นจึงหาย ในอุบายวิธีทรมฝึกฝนทรมานมีหลายด้านหลายทาง พอเราได้ หลักเกณฑ์ ได้สิ่งเป็นเครื่องระลึก ในเวลานี้แล้ว เวลาต่อไปเรานำหลักนี้ไปประพฤติปฏิบัติ ไปอยู่ในสถานที่เช่นไรเวลาจนกรอบจนมุมไอ้เรื่องที่เราเคยได้อาศัยจะวิ่งเข้ามาถึงกันทันทีทันที เรา เผชิญ อันตราย หรือเผชิญกับเหตุการณ์แต่ละครั้ง ถ้าเป็นนักต่อสู้แล้วเราจะต้องได้คติอันสำคัญสำคัญ กับเหตุการณ์นั้นๆทุกๆครั้งไป นอกจากที่ว่า จะไปแหล่ไปแหล่นั้นอันนั้นเอาแน่ไม่ได้เดี๋ยวเป็นบ้า เพราะจิตไม่แน่นอนจิตไม่วางลงเป็นหลักเป็นเกณฑ์จะมอบกับสิ่งใดก็ไม่ยอมมอบลังเลสงสัยนี่ อาจเป็นบ้าก็ได้ แต่ถ้าจิตได้มอบลงไปจริงๆแล้ว มันไม่มีอะไร ที่จะมีอำนาจเหนือจิตกับธรรมที่เข้าสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอยู่ และแน่ใจด้วยว่าเวลานั้นไม่มีอะไรที่จะสามารถทำอันตรายเราได้เลย ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เป็นเสืออะไรที่เป็นอันตรายในโลกนี้ ไม่ได้กลัวอะไรทั้งนั้น นะ อำนาจของจิตรู้สึกมันเหนืออะไรทั้งหมดในโลกนี้ นี่ก็เป็นอุบายวิธี ฝึกทรมานความจอมปลอมของตนอันหนึ่ง ที่มันเคยจอมปลอมอยู่ภายในจิต ถ้าอยู่โดยลำพังไม่เข้าสถานที่จนตรอกจนมุมมันก็ย่ำยีเราแหลกหมดนะ พอเข้าที่จนกรอบจนมุมเราก็ขยำมันเหมือนกัน แต่ส่วนมากมันมีแต่มันขยำแล้ว <laughs> ไม่เราไม่ได้ขยำมัน เราได้ขยำมันตั้งหนหนึ่งโอ้ยคุยกันจนปากเปียก ปีหนึ่งไม่จบจนกระทั่งตายไม่จบเวลามันขยำเราจนเป็นลาบเราไม่เห็นพูดเลยเห็นเรานี่ก็อวดเก่งเกินไปนะ <laughs> มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ คือเวลามันถึงใจเวลาเราได้ทำนั้นเหตุที่เราจะพูดได้อย่างเต็มปาก ก็เพราะว่าเรามันถึงใจในขณะที่เราได้ฝึกฝนอารมณ์เต็มที่ได้มอบชีวิตจิตใจกับอัตกับธรรมกับเหตุการณ์ต่างๆอย่างเต็มใจแล้วมันถึงใจจริงชนะกันก็ชนะเห็นได้อย่างชัดๆประจักษ์กับใจ ผลแห่งความชนะเป็นอะไรบ้างแสดงเป็นความอัศจรรย์ขึ้นมาให้เห็นประจักษ์อีกเหมือนกัน เหตุใดจะลืมได้หรอลืมไม่ได้จนกระทั่งวันตาย วันนี้อธิบายเพียงแค่นี้ก่อน แล้วต่อไปมีอะไรก็พูดกัน ตั้งปัญญานะ บอกเข้าใจเหมือนกัน ที่ท่านอธิบาย ครับผมอธิบาย เข้าใจเหมือนกัน จิตนี้ท่านยังไม่เห็น อะไรจากตัวเองในเวลาจำเป็นนะ ยังไม่เห็นความสำคัญของตัว มันจะหวังพึ่งคนผู้อื่นไปเรื่อยไป ในคำที่ท่านว่าอัตตาหิตโนนาโถ จะยังไม่สนิทใจ ต่อเมื่อเราได้ เจอเหตุการณ์ ที่เราสามารถแก้ได้โดยลำพังเราเองนั้น จนเหตุการณ์นั้นลุล่วงไปได้ด้วยความมีชัย เราจะเชื่อในธรรมที่ว่าอัตตาหิตโนนาโถอย่าง ฝังใจ จิตที่ได้ในขั้นที่ ได้รู้ได้เห็นในขณะ ที่จนกรอบ ซึ่งทุกเวทนาครอบงำ ในขณะที่เราเป็นไข้หรือเรานั่งนาน หรือจะไปเจอเหตุการณ์อะไรก็ตามที่เป็นสิ่งรุนแรงอาจถึงกับแต่ชีวิตก็ได้อย่างนี้ ถ้าเป็นนักต่อสู้จริงๆจิตหมุน รอบตัว ไม่คิด เพื่อ หวังพึ่งอะไร จากสิ่งภายนอกแล้วนั่นแหละ จิตจะได้เห็นความสำคัญของตน ได้เห็นแต่ละครั้งละครั้งนี่เป็นสิ่งที่อัศจรรย์มาก ถ้าเราได้เคยผ่านอย่างนั้นมา แล้วเราก็ไม่มีความวิตกวิจาร ถึงเรื่องความเป็นอยู่ความตายไป ทุกขเวทนาจะเกิดขึ้น ด้วย อาการใดบ้างหรือเกิดขึ้นด้วยวิธีใดบ้าง เราจะต่อสู้กับทุกขเวทนาได้หรือไม่ หรือตายแล้วเราจะไปเกิดที่ไหนเราจะเสียท่าเสียทีไปเพราะทุกขเวทนาครอบงำจิตใจจนถึงกับไม่ได้สติประการใดหรือไม่ทำนองนี้จะไม่มีในจิตเลย คือเวลา ถึงความจำเป็นอย่างนั้นจิตจะสติสตังนั้นมันจะวิ่งเข้าหากันทันที เข้าสู่แนวรบแบบนั้นเถอะเพราะมันเคยรบมาแล้วเคยชนะมาแล้ว พอถึงตัวจริงสติกับปัญญาจะวิ่ง หากันเลยถ้าเหตุการณ์อยู่ตรงนี้มันจะวิ่งเข้าประสานกันทันทีจะไม่ยอมหนีเลยหมุนติ้วเลย ไอ้เรื่องเป็นกับตายนั้นไม่ไปคาด นอกจากว่า จะให้รู้ความจริงใน เหตุการณ์ที่กำลังปรากฏอยู่กับจิตนี้เท่านั้น มันจะเชื่อธรรมจริง เชื่อตัวเอง เชื่อธรรม เชื่อตรงนี้เองไม่เชื่อที่ไหน ตำรับตำราท่านพูดไว้แล้วโดยถูกต้องแต่ความจริงของเรา ภายในใจยังไม่ปรากฏมันก็มีอะไรเป็นเครื่องยืนยันเป็นหลักฐานพยานให้เป็นความมั่นใจขึ้นมา พอใจของเรากับเหตุการณ์ได้ ประสบกันเข้าและได้รู้เห็นกันอย่างชัดเจน แล้ว กับที่ท่านแสดงไว้ทาง ตำรับตำรามันไม่มีอะไรผิดกัน อันนั้นเลยเป็นเรื่องมาที่สองไปแล้ว เรื่องตำราเลยมาที่สองเรื่องเรารู้ในตัวของเราเองมาที่หนึ่งเป็นอันดับหนึ่ง ความจริงอันนั้นในตำราท่านพูดโดยถูกต้องไว้แล้วมานานแสนนานแต่มันไม่ถึงใจเราเราไม่เชื่อเท่าไหร่นัก พอเป็นขึ้นกับเราจริงแล้วเราเชื่อเราแล้วเรื่องตำราก็เลยเป็นอันดับเหมือนว่ามาที่สองไม่มีปัญหาอะไรแล้ว นักปราชญ์ทั้งหลายเวลาท่านจำเป็นจริงๆท่าน จึง ไม่ค่อยจะชอบอยู่ในที่เกินผลวุ่นวาย ท่านชอบจะหาที่เหมาะสมท่าน ให้สมก็ว่า ท่านเคยได้ เหตุได้ผลอย่างนั้นมา ในสถานที่ เปลี่ยวหรือในสถานที่เด็ดเดี่ยวอาถรรพ์โดดเดี่ยว พวกเราไม่เป็นอย่างนั้น พอเริ่มไม่สบายแล้วโอ้ยลูกอยู่ไหนหลานอยู่ไหน ลูกไม่ดูแลหลานไม่เลี้ยวแล หนีไปไหน ผมญาติมิตรสหายอะไรก็เหมือนกับว่าไม่ดีกันหมดทอดอะไรไปหมดใครก็ รังเกียจเรา ไม่มีใครเห็นอกเห็นใจเราทุกข์จะเป็นจะตายจิตเลยยุ่งไปใหญ่เลย หัวแต่ก่อนอยู่ด้วยกันมันก็ดีเวลาเราจะตายจริงไม่เห็นมองหน้าเลยหัวก็ไม่ดีลูกก็ไม่ดีหลานก็ไม่ดีไม่ดีไปหมด เพราะความไม่ดีภายในมันไปเที่ยว เอาอะไรเอาน้ำสกปรกภายในมันไปเที่ยว สาดไปข้างนอกให้สกปรกไปหมด ลูกเป็นผัวก็สกปรกไป เป็นญาติมิตรสหายที่อยู่ใกล้อยู่ไกลสกปรกไปหมด พอน้ำสกปรกภายในใจของตนน้ำห่วงน้ำกลัวตาย น้ำไม่เป็นท่าของเราเนี่ย มันสาด ไปให้คนอื่นได้รับความ ไม่สบายไปด้วย นี่คือ มันไม่มีอะไรเป็นหลักใจ คำว่าอิตาอัตตาหิตโนนาโถไม่คำนึงมีแต่จะหวังพึ่งผู้อื่นหยุดถ่ายเดียว เกิดมาแล้วก็พึ่งผู้อื่นมานานแล้วเกิดมาใครเกิดมาก็ตามต้องพึ่งผู้อื่นมาทั้งนั้น พึ่งพ่อพึ่งแม่พึ่งพี่เลี้ยงใครต่อใครพึ่งครูพึ่งอาจารย์เรื่อยมา แล้วสุดท้ายก็ยังจะพึ่งคนอื่นอยู่ตลอดจนกระทั่งถึงวันตายไม่คำนึงถึงว่าจะพึ่งตัวเอง แม้แต่นิดพระพุทธเจ้าท่านสอนว่าให้พึ่งตัวเอง อัตตาหิตโนนาโถพึ่งตัวเอง พึ่งคนอื่นก็พึ่งมาพอสมควรแล้วเอาผลประโยชน์จากคนอื่นมาเป็นพลังสำหรับตัวเองเพื่อทำความพึ่งตัวเองได้นั่นเป็นหลักสำคัญ ที่การไงพ่อแม่ก็สอนครูอาจารย์ก็สอนพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ท่านก็สอน แล้วเอาวิธีการหรือความรู้ความเข้าใจที่เราเรียนมาที่ได้ศึกษามาเข้ามาประกอบให้เป็นองค์ความเพียรของตน ช่วยตนเองได้ เมื่อเราเห็นความสำคัญในตัวของเราแล้วอย่างอื่นไม่สำคัญ มันปล่อยหมดนั่นแหละจิต เวลาเข้า ตาตนจริงๆแล้วมันจะสลัดหมดเกี่ยวกับญาติมิตรเพื่อนฝูงใครต่อใครก็ตามไม่อยากให้มายุ่งเลย เราจะทำหน้าที่เฉพาะอันนี้ให้มันหมุนติ้วลงไปโดยเฉพาะ เพราะไม่มีอะไรแล้วในโลกนี้ ดินน้ำลมไฟก็เราก็พิจารณาได้ชัดเจนแล้วมันเป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟแม้แต่ผสมกันอยู่มันก็คือส่วนผสมของดินน้ำลมไฟนั่นเองแล้วให้ชื่อว่ามันว่าเป็นกายเป็นเราเป็นของเราว่ากันไปนั่นแหละ ธรรมชาตินั้นมันไม่ได้เป็นถึงคราวมันจะตายมันไม่เป็นว่างั้นเถอะมันจะตายท่าเดียวมันจะแตกท่าเดียว สติปัญญาที่เราได้ ถ้าเคยอบรมมา แยกธาตุแยกขันธ์ให้เห็นได้อย่างชัดเจนทุกสิ่งทุกอย่างตามลง ในความจริงหมดแล้ว จิตก็จริงอะไรก็จริงจริงทุกสิ่งทุกอย่างนั้นไม่มีเรื่อง ผ่านไปได้อย่างสบายสบาย สุขโตไปอย่างดี มีเรื่องมีราวยุ่งเหยิงวุ่นวายก่อความทุกข์ความยากความลำบากให้ตนและผู้อื่น แสนสุขแสนสบายตายแล้วไม่ต้องกุศลธรรมากุศลธรรมาไปนิมนต์พระมายุ่งก็ได้ ว่างั้นแล้ว วัดตาวัดป่ามันตา พูดอย่างนั้นพูดมีพูดอย่างถึงใจนะ เราเคยได้พูดเสมอเทศสอนญาติสอนโยม นี่เราสร้างตลอดเวลานั้นเราบวชมาได้กี่พรรษาแล้วเราพยายามสร้างแต่กุศลทั้งนั้นเลย เราพยายามสร้างใครอยากได้กุศลให้สร้างเอานะ เวลาตายพระเจ้ากวนเอาพระมาให้บุญกุศลไล่กันตามป่าตามโลกยุ่งไปหมดเราบอก นี่เราไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นกุศล เราจะหาความฉลาดจะตั้งแต่บัดนี้เวลายังไม่ตายหาให้พอกุศลแปลว่าความฉลาด อุบายที่ให้เกิดความสุขความสบายแก่ตนให้ทำเสียตั้งแต่บัดนี้ อย่าเวลาตายแล้วจึงเป็นนิมนต์พระท่านมากุศลธรรมมาให้พระท่านยุ่งไปด้วย พอสุดสรุปสุดท้ายแล้วเวลาเราตายหลวงตาบัวตายอย่าไปนิมนต์พระมาให้ยุ่งท่านนะ หลวงตาบัวนี่กุศลธรรมามาตั้งแต่วันปฏิบัติมาแล้วจนกระทั่งปัจจุบันนี้ว่า ถ้าจะฉลาดก็ควรฉลาดแล้วถ้าจะโง่ก็ให้ตายให้แต่หลวงตาบัวคนเดียวย้ายผู้อื่นมาโง่อีกด้วยด้วยเลยอีกด้วยเลยเราบอกงั้นพูดตรงนี้แหละผู้ลูกศิษย์ลูกหาและเป็นความจริงนั่นด้วยนะ เราไม่เคยวิตกวิจารณ์อะไร ถึงเวลาปล่อยแล้วก็ปล่อยอย่างสนุก โลกทั้งหลาย ปล่อยท่าปวดขันเวลาจะตายอู้เศร้าโศกโศกาข้างข้างหน้าข้างหลังพูดยังอยู่ก็ไม่อยากให้ตายตัวจะตายก็อยากเป็นอยู่ถึงคราวจะไปแล้วยังไม่ยอมจะไปยุ่งไปหมดเนี่ย มามันเป็นเรียนทำรู้จะให้รู้ตามความจริงถึงเวลาไปแล้วเหรอเอาไปก็ไป ถึงยังไม่ไปเหลืออยู่ที่ว่า ไงมีน้ำส้มน้ำหวานเอามาเวลายังอยู่ฉันหมดแหละ เวลาจะตายอาจจะเอามายุ่ง เวลานี้จะปล่อย มันหนักเหลือเกินพลาโอปัญจขันธานี่ปล่อยลงตามหลักความจริงแล้วผ่านไปอย่างสบาย นั่นเป็นยศของนักปฏิบัติ พระพุทธเจ้าท่านเป็นอย่างนั้นสาวกท่านเป็นอย่างนั้น เราถ้าเดินตามร่องรอยพระพุทธเจ้าแล้วไม่น่าจะเป็นอย่างอื่นได้เลย ต้องเป็นอย่างนั้นแน่ๆ เอาละเพียงตรงนี้ เป็นเทศเป็นสองกันนะ แล้ววันพรุ่งนี้ก็จะ ไม่ได้อยู่ที่แล้วเราจะได้กลับเมืองไทยได้คิดถึงพี่น้องทั้งหลายที่ได้มา ในเวลานี้ก็ตั้งใจมาจริงๆเพราะเห็นแต่น้ำใจเนี่ย อาจารย์ที่มา อังกฤษนี้ไม่ได้มาเพื่ออามิสอะไรทั้งหมด ไม่ว่าจะอยู่ในวัดเจ้าของ ไม่ว่าจะไปในวัดใดไปสถานที่ใดในเมืองไทย ไม่เคยมีจิตใจคิดไปเพื่ออามิสว่าจะไปเพื่อวัตถุสิ่งของเพื่อเงินเพื่อทองเพื่อร่ำเพื่อรวยไม่เคยมีในจิตแต่ไปเพื่อจิตใจของประชาชน ให้เขาได้รับประโยชน์แม้มา อังกฤษนี้ก็มีความรู้สึกเต็มเปี่ยมภายในใจอย่างนั้นเหมือนกัน เรื่องน้ำใจเป็นสิ่งที่มีน้ำหนักมากกว่าสิ่งใดทั้งหมด ถ้าน้ำใจดีแล้วทุกสิ่งทุกอย่างดีไปตามถ้าน้ำใจไม่ดีแล้วเสียไปตามหมด นั้นมา เยี่ยมพี่น้องทั้งหลาย ทางอังกฤษเราลอนดอนเราจึงมาด้วยน้ำใจเวลาจะจากไปก็คิดถึงน้ำใจท่านทั้งหลาย หากว่าโอกาสวาสนาของเรายังมีเหลื่อมล้ำกันอยู่ กาลเวลา ผ่านไป เราอาจจะได้ผ่านมาหรือทางนี้อาจจะได้ผ่านไปไปเยี่ยมกันก็ได้ทางนู้นมาเยี่ยมก็ได้ เพราะโลกนี้มันกลม อาจมาก็ได้การแสดงธรรมวันนี้ก็เห็นว่าควรจึงขอยุติถ้าท่านผู้ใดมีข้อข้องใจอะไรจะ ศึกษาปรารภ ก็ศึกษาได้ ถ้าวันพรุ่งนี้ไม่มีเวลาแล้วตอนเช้าฉันแต่เช้าแล้วออกเดินทาง หาท่านบรรยายอธิบายต่อใช่ วันนี้